จะเอาหวยฮื้อครับ วันที่นั้นวันที่นี้แล้วเปิ้ลบอกเอามาฮื้อครับ ถ้ารวมๆกันทั้งหมดก็คิดว่าเกือบเหยียบสิบอะครับ เหยียบสิบล้านครับ เจรจาที่ตรงสอนอครั้งหนึ่งแล้วก็บอกว่าจะผ่อนเดือนละห้าร้อยของที่มันเก้าแสนก็ตกอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเก้าปีครับ จะเอาหวยฮื้อครับ วันที่นั้นวันที่นี้แล้วเปิ้ลบอกเอามาฮื้อครับ
มูลค่าความเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ
ถ้ารวมๆกันทั้งหมดก็คิดว่าเกือบเหยียบสิบอะครับ เหยียบสิบล้านครับ เพราะคิดอย่างเดียวเนี่ยประมาณสิบสิบกับสาวครับ
กลุ่มผู้เสียหายนี่เขาเดือดร้อนหนักแค่ไหนครับ
หนักครับ บางคนไม่มีตังค์กินข้าวเลยครับ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่า ถ้าเงินขาดไปสามวันเนี่ย เดี๋ยวยังไงก็ได้ของมาขายแล้วครับ เนี่ยขาดแคลน
เห็นบอก
พี่ซื้อขายกับเขามากี่ปีแล้ว
ที่อะประมาณปีกว่าครับ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรมีคนนี้ครั้งแรก
ไม่เคยมีปัญหาครับแต่เขาแต่นางคิดอ่ะ
น่าคิดอยู่ไหน
เคยมาเจรจาที่ตรงสอนอครั้งหนึ่ง แล้วก็บอกว่าจะผ่อนเดือนละห้าร้อยของที่มันเก้าแสนก็ตกอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเก้าปีครับ ร้องเรียนก็คือก็ ทำ เขาเรียกว่าอะไรครับ เอานางคิดติดคุกเพราะนางคิดไม่มีตังค์หรอกครับ แต่นายสุทัศน์กับกระบวนการเขาต้องชดใช้เงินที่เราเสียไปครับ
ที่สิบหก จะได้หวยวันที่ยี่สิบ แล้วไปถามเขาเขาบอกว่าป้าหวยไม่ได้เจ้ามือเขาไม่ให้หวยหนู ป้าก็จะแล้วเงินป้าล่ะป้าโอนให้น้องแล้วนะ เงินก็ไม่ได้เขาโกงโกงเงินน้องไปไอ้น้องคนนั้นนะคนชื่อคิดนะนะ แล้วถ้ามามาเอาเงินกับป้าแล้วเอาหวยมาส่งป้าดีครั้งแรกนะ โอนเงินให้เขาวันที่สิบหกใช่ไหมขายหวยเสร็จก็โอนเงินให้เขาเลยเขาจะให้วันที่ยี่สิบ มาขายวันที่หนึ่งเนี่ยแหละก็ไม่ได้
มันมีสองส่วนนะครับสองส่วนเนี่ยในส่วนคดีอาญาเนี่ยบาง บางคนที่ร้องทุกข์ได้ที่สภ.แม่ปิงเนี่ยก็ดำเนินคดีจับกุมผู้ต้องหาเรียบร้อยนะครับผู้ต้องหาก็รับสารภาพ เรื่องราวที่แจ้งความที่โรงพักอื่นเนี่ยเพื่อความสะดวกเนี่ยนะครับเดี๋ยวทางพจวเชียงใหม่เนี่ยจะตั้งคณะทำงานนะครับเพื่อจะรวมให้เป็นเรื่องเดียวกันนะส่วนเส้นทางทางการเงินเราจะร่วมกับปปงทำการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินแล้วก็พยายามที่จะประสานปปงนะครับในการยึดทรัพย์นะครับเพราะการลักษณะการกระทำเนี่ยเป็นลักษณะที่ กระทำเป็นหลายครั้งนะครับก็จะพิจารณาด้วยนะครับว่ามันเข้าฉ้อโกงประชาชนหรือไม่นะครับ